ไปพร้อม
พร้อมเรียบร้อยเช็ครถเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ชาร์จแบตเรียบร้อยแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทักทายคุณผู้ชมกันดีกว่าพี่เบล
อ่ะอ้าว
โอเคค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไอซ์นะคะที่ปรึกษาการขายค่ะ
สวัสดีค่ะเบลค่ะผู้จัดการฝ่ายขายจ้ะวันนี้เราอยู่ที่
กาแล็กสุวินทวงศ์ค่ะโอเควันนี้ไอซ์เตรียมเช็ครถไว้เรียบร้อยแล้ว
เหมือนเดิม อืม
ทั้งสภาพรถทั้งแบตเตอรี่เรามีการชาร์จเรียบร้อยแล้ว
อืม จ้ะ
ไอซ์อยากรู้ว่าที่ผ่านมาเนาะ อี พี ที่ผ่านมาเราไปเที่ยวทะเลกันมาแล้ว
อืม อืม
เราไปพักผ่อนกันที่นครนายกกันมาแล้ว
เออนครนายกใช่
รอบนี้เราเช็ครถไปไหนกัน
ไป ไปทะเลไปเขาไปเที่ยวกันมาแล้ว
อ่า อ่าใช่แล้ว
ครั้งนี้เราก็จะไปในสถานที่ที่ชอบมากเป็นสโลแกนของตัวพี่เลย
อ่าซึ่ง
ผับไม่เข้าเหล้าไม่กินเช็คอินแต่บริเวณวัด
อ่า ว้าว ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ปะ
<laughs> อ่ะ
แล้ว
ถ้าพูดถึงวัดน้องไอคิดว่าที่ไหน
มันก็ต้องมีที่เดียวอยู่แล้วพี่เบล
ที่ไหน
ถ้าพูดถึงวัดเราก็ต้องนึกถึงพระนครศรีอยุธยาอยู่แล้วค่ะ
อ่าต้องไปพระนครศรีอยุธยาแล้วเนาะ
ใช่ใช่
ก็จะบอกเลยว่าวันนี้ค่ะ สายมูต้องห้ามพลาดนะบอกไว้ก่อนสายมูต้องห้ามพลาดอ่าวัดอะไรก็แล้วแต่ที่เคยไปที่อ่าทุกๆคนเคยรู้จัก
อ่า
ลบออกไปก่อนเพราะวันนี้เราสายมูจ้ะ
เรามาเพื่อมูอย่างเดียว
ถูกต้อง
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดพูดถึงอยุธยาไอจะรู้จักแค่ไม่กี่วัดเองนะ
เราจะอุบชื่อไว้ก่อน อืม อ่า
เราดูเขาเรียกว่าไงนะดูบุพเพสันนิวาสแล้วก็จะรู้จักแค่บางวัด
อืม อืมอ๋อมีไฮไลท์แน่นอนมีไฮไลท์แน่นอน
อ่าแต่วันนี้ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าไหมว่าเราจะไปวัดไหนบ้าง
ได้
เพราะว่าวันตอนนี้ผมอะรีบหมดแล้ว
นี่หมดแล้ว
อ่างั้นเราต้องรีบไปแล้วไหม
เอาเหรอเออไปกันแบบ
โอเคไปกันค่ะ
โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บนรถแล้วอ่ะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่พระนครศรีอยุธยา
อ่ะ จ้ะ
วันนี้เราจะเดินทางกันด้วยโหมดอะไรคะพี่เบล
วันนี้เราจะใช้โหมด Eco จ้ะ
โอ้โหได้ข่าวว่าโหมด
อืม
Eco ตัวนี้มันช่วยเรื่องการ save พลังงานด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง
โหมด Eco เป็นยังไงพี่เบลลองเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า
วิธีการทำงานของตัวโหมด Eco นะมันจะทำงานก็อ่าการ regen เนาะ
อือฮึ
พี่ต้องบอกงี้ก่อนว่าการ regen มันจะสูงกว่าทุกๆโหมด
ค่ะ
อ่ามันจะให้การคืนค่ากลับสู่แบตเตอรี่สูง เพราะฉะนั้นเวลาที่มันทำงานของการ
อ่า
regen มอเตอร์เนี่ยก็คือเวลาที่เราถอนเท้าออกจากคันเร่งหรือเราเหยียบเบรก มันก็จะมีการทำงานการปั่นอะ
อ่าฮะ
ปั่นไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่
ค่ะ
อืมมันก็จะมีการเนื้ออ่าลักษณะมันจะคล้ายเหมือน engine brake เนาะมันจะมีการหน่วงอืม
ก็เหมือนเขาเอาง่ายๆก็คือเหมือนเขาช่วยเราเบรกแล้วก็ดึงพลังงานกลับเข้าไป
ในตัวด้วย กลับเข้าถูกต้องถูกต้อง
โอเค มันก็แบบจะ save กันได้เยอะเลยเนาะ
ถูกต้องไม่ใช่ขับขับไปแล้วใช้พลังงานออกอย่างเดียวมันชาร์จกลับเข้ามาด้วยอืม
โอเค น่าสนใจงั้นเราไปเลยปะ
อืมได้เลย
ไอจะรีบไปมูแล้วอยากอยากจะแบบมูเต็มที่แล้วไปค่ะ
เนาะพร้อมละพร้อมโอเคไปจ้ะน้องไอช่วยจำนะตอนนี้ เราเริ่มนะแบตเตอรี่นะแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อยู่ที่ โอเค
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ
จุดสตาร์ทของเรานะคะอยู่ที่ Deepal Galax สุวินทวงศ์ด้วยแบตเตอรี่
อืม
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บนรถ
ใช
แอล โอเซเว่น
่ ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัดแรกที่เรามูกันเนี่ย
อืม
จะ เหลือแบตเตอรี่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่จ้ะ
อันนี้เราเราเปิด จี พี เอส
เปิดได้ค่ะ
ได้สิได้ได้เดี๋ยว
อ่าเปิด จี พี เอส
เราจะเปิด จี พี เอส จากในเครื่องเราดีหรือว่าอ่าเชื่อมกับ
เชื่อมต่อ Apple CarPlay ก็ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวไอซ์เชื่อม Apple CarPlay ดีกว่าเผื่อเราขับรถไปเราจะได้ฟังเพลงด้วย นี้ นี่เราเข้าที่เอ่อเราเชื่อมกับ Apple CarPlay เรียบร้อยละ
อ้าว
แล้วก็เส้นทางเราเห็นชัดเจนเลยเหมือนแบบเวลาเราดูโทรศัพท์เป็นแบบไหน
อืม
อันนี้คือ advance กว่า
อืม
คือเราดูหน้าจอที่ใหญ่กว่า เส้นทางที่ชัดเจนกว่า
ใช่
รับรองไปถึงไม่หลงแน่นอน
อืม ก็เลยอ๋อไม่หลงก็เลยอ๋อโอเคโอเค
ไม่เลยไม่เลยโอ้โหเราพูดมาตั้งนานก็หลงเลยเหรอ
อ๋อโอเค
ข้างหลังเป็นยังไงบ้างนั่งสบายไหมคะ
ไปค่ะแอร์เย็น
อ่าฮะแอร์ฉ่ำ
มีแอร์ข้างหลัง
ฉ่ำ
ปรับได้
ใช่มีแอร์ข้างหลังปรับได้ด้วยนะแยกกันนะปรับได้
เนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้พี่เบลเราอยู่กันที่มอเตอร์เวย์แล้ว แล้วก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อยุธยา
อืม
คราวนี้ไออยากรู้ว่ามันจะมีโหมดหนึ่งที่มันสามารถแบบระยะ อ่าเขาเรียกว่าไงนะ รักษาระยะห่างกับความเร็วคงที่ได้
อืม
โหมดนั้นมันคือ Adaptive Cruise Control ใช่ไหมคะ
อ่าใช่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 
ไออยากรู้ว่าตัวเนี้ยมันดียังไง แล้วมันต้องใช้ยังไง
ก็ตัวโหมด Adaptive Cruise Control พี่ต้องบอกก่อนว่าอ่ามันช่วยในเรื่องของจับความเร็วคงที่เนาะแล้วก็รักษาระยะห่างคันหน้าได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะประหยัดพลังงานอ่ะก็คือเราต้องขับความเร็วให้มันสม่ำเสมอ
อ่าฮะ ค่ะ
อ่าวิธีการใช้ก็คือนี่เลยก้านเกียร์เนี่ยด้านขวาดันลงไปสองจังหวะก็ได้หรือหนึ่งจังหวะก็ได้นะถ้าเป็นหนึ่งจังหวะมันจะจับความเร็ว
อ่า
คงที่แต่ถ้าดันลงสองจังหวะตึกตึกอันนั้นจะจับเป็น
ค่ะ
lane keeping ด้วย
อ่า
อ่า
ก็คือรักษาตัวรถให้อยู่กลางเลนด้วย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
โอเคแล้วเราสามารถปรับระยะห่างคันหน้าหรือว่าความเร็วเราเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ได้ นี่นี่ ปรับขึ้นลงนี่ลงปรับลงเห็นไหม
อ่าฮะ
เห็นไหมปรับลงทีละห้าทีละห้าทีละห้าเห็นไหมปรับให้มันต่ำลง
อ๋อ โอเค
หรือว่ารักษาระยะห่างแล้วก็กดที่มันเป็นขีดขีดเห็นไหมอันนี้รักษาคันหน้าห่างเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้ก็ได้
โอเค
อืม
อย่างนี้ก็สะดวกสบายเลยขับไปแบ่บคงที่ด้วย
ใช ความเร็วคงที่ไม่ต้องมานั่งเหยียบคันเร่งค้างไว้เลยปล่อยเท้าได้เลยพักเท้าได้เลย
อ่า แล้วก็ save พลังงานด้วย
ถูกต้อง
โอเค มันก็จะประหยัดขึ้นไปอีกเนาะ
อืมเนี่ยมันเบรกเองนะพี่ไม่ได้เบรกนะ
อ่า
เท้าไม่แตะอะไรเลยนะอันนี้คือเบรกเองเพราะรักษาระยะห่างคันหน้าไว้อยู่อันนี้ก็เร่งเองเห็นไหม
อ่า
นี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
สะดวกสบายเลยก็จ่ริงๆมันก็คล้ายๆแบบกึ่งๆเนาะกึ่งๆกับคล้ายๆ
อ่า ใช
autopilot แต่ว่าเรายังต้องแบบอ่าจับควบคุมพวงมาลัยไว้อยู่
คล้ายๆพวงมาลัยถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ สะดวกเลย โอเค เราก็มาถึงแล้วนะพี่เบลใช่ไหมคะวัดแรก
อืมใช่
วัดนี้คือวัดอะไรคะพี่เบลที่เรามาถึง
วัดนี้ที่เรามาวัดแรกเลยเนาะก็คือวัดกุดีดาว
อ่ะอันนี้ไอ้ขอถามเลยแล้วกันจากที่เราขับกันมา เราใช้โหมด Eco ไปเริ่มต้นแบตของเราอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้แบตเราเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบแปด ใช่ ตอนนี้แบตที่เราเหลืออยู่
อ่ะฮะ
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
รวมหลงหรือยังเอ่ย
รวมหลงรวมเลย
รวมคุยเพลินไปแล้วด้วยโอ้เท่ากับว่าเราขับมาเนี่ย
บอกแล้วว่ามากับพี่อืมนะ
save สุดๆเลยนะ
ใช่
ก็คือหายไปแค่แบบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองเนาะ
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปมูกันในวัดดีกว่าค่ะ
ได้พร้อม
แล้วก็เดี๋ยวไปหน้าวัดกัน เดี๋ยวพาทุกๆคนไปดูกันว่าบรรยากาศของวัดเป็นไงบ้างในวันนี้
ได้ อ่า ถ้าใครอยาก เปิดรับทรัพย์ อยากเรียกทรัพย์ เรียกเงินเนาะ
เหมือน
ต้องมาวัดนี้
เหมือนเป็นวัดแห่งขุมทรัพย์ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เป็นวัดแห่งขุมทรัพย์เพราะว่าเขาบอกว่าจากที่เป็นประวัติแล้วก็คือเขาเขาเจออ่าเหมือน ขุมทรัพย์อยู่เนี่ย สิบหกจุด
โอ
แล้วเขาขุด
้ เยอะมาก
พอขุดขึ้นมาไม่เจอนะ แต่ว่าเจอเป็น
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ร่างใหญ่
ร่างใหญ่ใช่
อ๋อ
เขาก็เลยสันนิษฐานว่าอันนั้นน่าจะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เพราะฉะนั้นว่าที่ที่นี่แหละ
โอ้
ถ้าใครอยากจะเรียกทรัพย์เรียกเงินรับทรัพย์มาที่นี่ได้เลย
ขนลุก
มาขอพรที่นี่ได้เลย
อืม โอเคเรียบร้อยแล้ว เราก็มีการไหว้ขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่เบล
อืม จ้ะ ใช่
เดี๋ยวพี่เบลมาสรุปคร่าวๆดีกว่าว่าเรามาขอพรวันนี้เราต้องเตรียมอะไรมาบ้างใช่
เตรียมอะไรบ้างใช่ ก็มาไหว้ขอพรอ่าเบิกทรัพย์เนาะต้องบอกอย่างเงี้ยค่ะ ให้เตรียมนะคะที่ที่เบลดูเนาะก็คือให้เตรียมของคาวของหวานเหล้าน้ำดื่มนะส่วนธูปใช้ธูปห้าดอกในการขอพรเบิกทรัพย์
ส่วน ทุกๆคนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรามานะคะเราจะมีใบที่เขาเป็นใบ
บทสวด
ขอพรแล้วก็บทสวดแล้วก็มีธูปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ อืมคำพูดใช่ อืม
เดี๋ยวเราไปวัดอื่นกันต่อเลยไปค่ะ
วัดที่จ้าตามกันมาเลยค่ะ อ่าแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดที่สองกันแล้วนะน้องไอซ์
ใช่นั่นคือวัดอะไรคะพี่เบล
วัดโลกยสุธารามค่ะ เป็นวัดพระนอนเนาะที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยาเลย วัดพระนอนที่เนี่ยค่ะ อ่าเขา อ่าไว้มาไหว้ใช่เด่นในเรื่องไหว้ขอขมากรรมของที่จะต้องใช้ในการไหว้ขอขมากรรมก็คือธูปสิบหกดอกอ่าแล้วก็จะมีชุดเป็นชุดอ่าบายสีแบบนี้เลยนี่
เด่นในเรื่อง ที่ทีมงานเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะเตรียมไว้แล้วแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครอ่าไม่รู้ว่าจะเตรียมยังไงที่นี่เขาก็มีมีจำหน่ายมีขายใช่มีขาย
มีจำหน่ายมีจำหน่ายค่ะ ก็คือถ้าเกิดใครไม่รู้อะไรเนี่ยก็คือถามเขาได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
ใช่ ใช่ไปไหว้กันดีกว่าไป
ไปค่ะ โอเคค่ะถัดจากวัดเมื่อกี้นะคะวัดต่อมาคือวัดที่สามค่ะนี่เลยห่างกันแค่สามร้อยห้าสิบเมตรเองค่ะวัดอะไรนะคะพี่เบล
วัดตึกจ้า
อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวัดที่สามที่พี่เบลพายมานั่นก็คือวัดตึกนั่นเองนะคะเมื่อกี้ก็ได้เข้าไปขอขมาแล้วก็ขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม ใช่ ใช่ ได้เซียมซีใบดีด้วย
วัดสุดท้าย ใช่ไอได้เซียมซีใบดีใบได้เซียมซีใบดีด้วยเมื่อกี้เลขสวยเลยค่ะเลขเก้า
เออ อืม ปังแน่กลับไปปังแน่
อ่า ปังแน่ๆต่อมาเดี๋ยวไปวัดสุดท้ายเห็นพี่บอกว่าวัดสุดท้ายเนี่ยไอต้องรู้จักแน่นอนใช่ไหมบอกได้ไหมว่ามันคือวัดอะไร
อืม แน่นอนแค่เห็นถนนก็น่าจะรู้ว่าล่ะเพราะว่าใครๆก็ต้องมาตามรอยพี่บอกงี้
งั้นเดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะเป็นวัดเดียวกับที่ไอคิดหรือเปล่า
ใช่
ไปค่ะ
ได้จ้า
นี่นะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดชัยวัฒนารามเรียบร้อยแล้ว
ชัยวัฒนารามจ้า
อย่างที่พี่เบลบอกไอเลยว่าคุ้นมากกับวัดนี้เพราะว่าไอเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของบุพเพสันนิวาสเลยค่ะมาตามรอยอเจ้าค่ะ
อืม เดี๋ยวก่อนที่จะไปอย่างอื่น ไอ้
ใช่เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้ว
ดูชุดด้วย แม่เป็นไง
เป็นไงล่ะเป็น
มาที่นี่นะคะต้องมาย้อนยุคใช่ไหมเรานี่เราเราข้ามภพมาอีกภพหนึ่งแล้วนะ
ใช่ ใช่เป็นชุดไทยซะหน่อยค่ะ
เออย้อนย้อนแล้วใช่ไหม
ค่ะ ท่านพี่พาไอไปข้างในเลยดีกว่าวะ
น้องหญิง
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปข้างในกัน ไปค่ะ
แล้วตอนนี้ค่ะเราก็มายืนอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วน้องไอซ์
ใช่ จะเห็นได้ว่าวัดชัยวัฒนารามเนาะ
อืม
ของเรานะคะ ก็คือถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปด้านบนตรงนี้นะคะ
เยอะมากนะ
ตรงนี้เนาะที่เป็นแลนด์มาร์คของเรา
ใช่
แล้วก็เป็นจุดริมแม่น้ำตรงนี้เลยค่ะ
ใช่
คือสวยมากเลย
ใช่คือ
เช็คอินได้ทุกมุม
อืมใช่ก็คือที่เขาบอกคือเช่าชุดนี่ได้ทั้งทั้งวันเลยนะตั้งแต่เช้าเย็นเย็นได้เลยอ่ะแล้วก็ถ่ายได้ทุกมุม
ใช่ ถ้า ถ้าเรามีเวลา
อืม
ก็คือทั้งวันจริงๆค่ะ
ใช่จ้ะ
คุ้มค่ามาก
แล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายละโอ้โหวันนี้เราได้ทั้งไปไหว้พระขอพรเนาะ
ค่ะ ใช่
โอ้สายมูทั้งสามวัดแล้วก็มาวัดที่สี่มาเก็บภาพแต่งชุดไทยสวยๆแบบนี้
เป็นใช่มาที่ทั้งเช็คอินทั้งมูก็คือปังเลยนะคะ
โอ้โหได้ครบหมดเลย ใช่ใช่จ้ะ
และที่สำคัญนะคะ วันนี้นะคะเรามาด้วยรถ DEEPAL L O เจ็ด นะคะ
อืม
บอกได้เลยว่าประหยัดมากๆเลยค่ะ
อืมใช่จ้ะ
ล่าสุดที่ไอ้ดูแบตนะ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือถือว่ายังเยอะอยู่เลย เพราะว่าจุดสตาร์ทของเราเนี่ยมาจากกรุงเทพนะคะ แบตอยู่ที่แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แปดสิบแปด
แล้วก็มาวัดแรกอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะคะเรามาครบทั้งสี่วัดเนี่ยแบตยังอยู่ที่
ใช่
หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยค่ะเพราะฉะนั้นประหยัดสุดๆเลย
โอ้ ลดไปแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองใช่ไหมอ่ะคร่าวๆคือยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือใช้โหมดนะคะ Eco นะคะ ขับตัว Adaptive Cruise Control นะคะ
อืม
ก็คือมากันได้แบบสบายๆ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะลองวิ่งรถซีดาน Fastback นะคะ ดีไซน์สวยทรงสปอร์ตนะคะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลยค่ะ ไอแนะนำเป็น DEEPAL L O เจ็ด นะคะมีกันหลายสีเลยทั้ง
อืม
ห้า สีด้วยกันแล้วก็ยังมีแคมเปญดีๆมาฝากด้วย
อืม
แคมเปญอะไรคะพี่เบล
ก็แคมเปญเรามีสองข้อเสนอ
อ่ะข้อเสนอที่หนึ่ง
ข้อเสนอที่หนึ่งเอาไปเลยดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่คือดาวแค่สามสิบผ่อนสี่สิบแปดงวดนะสี่สิบแปดเดือนสี่ปีเอง
ใช่
ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์น่ะ
แล้วถ้าเป็นข้อเสนอที่สองที่ดอกเบี้ยปกติเราจะได้อะไรเพิ่มเติมคะ
อ่าดอกเบี้ยปกติก็ได้ไปเลยประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีให้สองปีเนี่ยแล้วก็ยังได้บัตรเซ็นทรัลอีก สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ยังได้บัตรชาร์จไฟอีก ห้าพัน บาท
โอ้โห
โหคุ้มมากเนาะ
คุ้มสุดๆเลยค่ะ
ได้ทั้งช็อปได้ทั้งชาร์จ
ใช่ ได้ทั้งช็อปได้ทั้งชาร์จ
อืม
พอ L O เจ็ด นะคะ เรามี สอง รุ่นให้เลือกกันก็คือรุ่นแรกนะคะ
อืมจ้ะ
รุ่นที่ขับได้
จ้ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลต่อหนึ่งชาร์จนะคะ
อืมจ้ะ
ราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับอีกรุ่นหนึ่งนะคะ L O เจ็ด นะคะ ที่ขับได้ระยะทาง ห้าร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะคะ
จ้ะ
ต่อหนึ่งชาร์จนะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อืมคุ้มมากๆนะราคานี้แคมเปญก็ดีด้วย โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะที่จะทดลองขับนะคะ หรือมาดูมาชมน้องตัวจริงนะคะ ก็มาได้ที่ DEEPAL Galax สุวินทวงศ์นะคะ เราเปิดทำการทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ เข้ามาชมเข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ อืม
ค่ะ และสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าทักมาพูดคุยแล้วก็ดูรายละเอียดกันนะคะ
จ้ะ
เข้าไปติดตามได้ที่ทั้งเพจ Facebook นะคะ TikTok นะคะ
อืมจ้ะ
หรือว่า YouTube ของ DEEPAL Galax สุวินทวงศ์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะไอซ์นะคะอมิตานะคะ
อืม
ที่ปรึกษาการขายนะคะ และ
พี่เบลจ้าผู้จัดการฝ่ายขายค่ะ
ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ หรือว่าใครที่ติดตามเราอยู่เนี่ย รอชม อี พี ต่อไปได้เลยว่า อีพีหน้าเราพาไปที่ไหน
เราจะไปที่ไหน
โอเค
เนาะ แล้วเอาเอาคันไหนไปเออ
วันนี้ ใช่ วันนี้ต้องขอขอบคุณก่อน โอเคแล้วก็ขอลาไปก่อนด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ เจอกันนะคะ อี พี หน้า บ๊ายบาย
DEEPAL Galax สุวินทวงศ์